นี่ลูกซองขี้โกงเว้ย ผมไม่สนอะหัวทุกเม็ดอะหัวทุกเม็ดอะแตกไปดิ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมนะเวอร์ชัน 1.1.5 นะครับผมนะเป็นเซิร์ฟของคนไทยเซิร์ฟแนวWarZ ครับผมชื่อเซิร์ฟชื่อDIAMONDZ นะครับไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหรือยังนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะ อาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยนะครับผมนะ เข้ามาก็จะ มีตัวแก้บั๊กนะครับผมกดไปครั้งหนึ่งครับมันจะแก้บั๊กนะ นี่นะครับผมนะ โอเคอันนี้ก็คือ รับของฟรีนะครับผมมาให้ตีไปเลยให้กดไปนะครับผมนะนี่นะครับมันจะให้พวกดาบฟาร์มมานะครับผม โอเคนะ ผมเล่นมาได้สักพักก็แล้วนะเซิร์ฟนี้นะ โอเคอันนี้คือที่ทิ้งถังขยะนะครับผม หมวกติด โอเคนะอันนี้ เปิดได้นะครับผมนะแต่อันนี้น่าจะเปิดไม่ได้มั้งผมเปิดดูแล้วเปิดไม่ได้ เรามาดูส่วนตรงนี้เลยอันนี้น่าจะเป็นร้านค้านะครับผม ยังไม่แน่ใจนะผมเพิ่งมาเล่นนะ อันนี้ก็คือน่าจะพวกสุ่มของ เซตต่างๆ นะครับผมนะ โอเคแล้วก็อันนี้คือ อัตราการเติมเงินเติมคูณ2นะครับผมนะเติมคูณ2เติม50ก็น่าจะได้101มั้ง อันนี้ก็เซต50อันนี้คือเซตกบนะครับเซตพระรามแล้วก็300นะครับผมนะ เหมือนหัวซามูไรเลยอะนะ <laughs> อันนี้ก็เป็น Facebook ติดต่อทางแอดมินนะครับผมนะนี่นะครับผม DIAMONDZ นะครับผมนะสามารถติดต่อเติมหรือถามรายละเอียดได้นะครับผมนะ โอเคแล้วเรามาดูส่วนตรงนี้อันนี้ก็คือ ข้างบนนี้ก็คือ มีถ้าเกิดเราเอามาแลกเซตนะ เซต50ปอนด์กับเซต50แท้จะใช้บัตรเพชรนะครับผมอันนี้20 15มั้ง ต้องการบัตรเพชร15ใบเพื่อแลก ซื้อเซตซื้อ แลกเซต50ปลอมแล้วก็ ต้องการบัตรเพชร25ใบ เพื่อแลกเซต50แท้นะครับผมนะ โอเคแล้วก็ไม่ต้องถามหรอกว่า ยังไงดีล่ะเซิร์ฟนี้ผมก็จะทิ้งพอร์ตแล้วก็จะทิ้ง IP ไว้นะครับผมนะ โอเคนะผมจะมาใส่เซตกบกันเลย โอเคแล้วผมจะเอาปืนนี้ไป นะครับผมเอายานี้แล้วก็เอาอาหารไป แล้วก็จะเอาดาบฟาร์มไปด้วยนะครับผมนะ ครับเดี๋ยวเรามาใส่ชุดก่อนเลย โอเค โอเคก็ เซตมันจะมีประมาณนี้นะครับผมนะ เซตมันก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาให้ดูแป๊บนึงนะครับผม โอเคนะมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยเซตกบนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปในตัวเดิมดีกว่าครับผมอย่างนี้มันเล่นยาก นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายรูปตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะสักครู่หนึ่งนะ โอเคผมจะใส่ชุดก่อนนี่แหละถ่ายเลยโอเค ปึ๊บ นี่แล้วก็กด แคปภาพไป โอเคก็จะได้แล้วเดี๋ยวขอกลับเป็นมุมมองธรรมดาเลยนะก็จะเป็นพวกวาร์ปต่างๆนะครับผมอันนี้จะเป็นเลโก้แล้วก็ safe zone VIP แล้วก็ เป็น ลัคกี้นะครับผมนะแล้วก็เป็น ฟาร์มบอสแล้วก็ โซน VIP 2แล้วก็ลัคกี้ นะครับผมแล้วก็ no drop ก็คือแบบถ้าตายแล้วของไม่ drop นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองฟาร์มบอสให้ดูนะ โอเค ก็มีตัวแก้บั๊กนะผมก็กดไป นะครับ มันจะสุ่มเซตฟาร์มด้วยนะเซตอะไรไม่รู้อะ บอสยังไม่มีเลยตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปแนะนำอย่างอื่นก่อนแล้วกัน นี่ถ้าพิมพ์ช้าๆถึงจะได้อะโถ่เว้ย นะครับผมโอ้ย เซิร์ฟบัค บัคบัค ตอนนี้เซิร์ฟคนออนสูงสุดก็เกือบ10คนเลยนะเซิร์ฟนี้นะแต่ตอนนี้ยังไม่มีคนเล่นเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไปโซน no drop no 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 drop no drop no drop โอเคเดี๋ยวไปกันเลย no drop ผมก็เข้ามาข้างใน เซิร์ฟ no drop ไปนะอันนี้ผมก็นัดน้องของผมมานะครับผมคนหนึ่งนะ เซิร์ฟอาจจะ ping เด้อ
น้องนายจะไปยังผ่าเขาหนีหมองบอลนอนไหนหนีเลย
แป๊บนึงนะเซิร์ฟอาจจะ ping นะทุกคน
เขาแล้วหนีไปนอนเขาบอล
โอเคเอายัง
ไม่เขาบอล
เดี๋ยวแป๊บนึงเน็ต
นี่ยังนี่ นี่ยังนี่
กระโดดดิเปล่ากระโดดดิ
ผ่าถือนั่นออกมาเนี่ยนี่
กระโดดดิกระโดดดิ
ฟันผ่าใส่
กระโดดไม่เปล่า กระโดดดิอ่ะ โอเคโอเคมาเอาเร็วเลยหนึ่ง สองสาม แตก อะไรอะเม็ดเดียวแตกอะเอาสไนมาด้วยอะพอดีเก่งเกินนะครับ เม็ดเดียว120อะลอง โอเคโอเคมี5เกมนะผมจะโดนกับน้อง5เกม
ใส่ได้อะ
มาเกมที่2นะครับผมนะ เกม2มาปั๊บมาเอาเลยเอาเลยหนึ่งสองสาม เอาโมเร็ว เปาซ่าปะ บอกให้เล่นสไนด์เอ้ยบอกให้เล่นปืนกล มา พูดเจ็บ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 นะ เอาเข้า safe มาดิ ออก safe มาดิ ออก safe มา แตกสวยหัวแตกไปดิ 2-1แล้วนะทุกคน เอ้ย 2-0ดิ อาจจะมีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะผมอยู่ข้างนอกด้วยผมอาจจะพูดเบาๆนะ มายังโอเคมาเป่าเล่นหนึ่งสองสาม มันเหลี่ยมว่ะอุ้ยโดนหัวอุ้ย อุ้ย เจ็บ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  นี่ไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะแป๊บนึงแป๊บนึงเอามา โดนเฉย โดนเฉยอ้าว โดนเฉยอ้าว อุ้ยเน็ต บิน เน็ตบินแล้วนะ โอเคศูนย์เต็มแล้ว ต่อครับผม <laughs> กระสุนมันย้อยนะ อุ้ยว้าวก็มาดิครับ เฮ้ยออกเข้า safe ทำไมอ่ะ เล่นแอบอะเราอะมาดิ มาดิมาดิ มาดูนะ เฮ้ยเล่นลูกซองมันเล่นลูกซองว่ะ มันโกงอะ เอาดิ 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 คนละเหลี่ยมอะ คนละเหลี่ยมเลยมาดิ ปืนกลดิเฮ้ย มากลมา มึงเล่นลูกซอง ก็มึงเล่นลูกซองอ่ะ มึงโกงกูได้มึงเจอกู เดี๋ยวกูไปกิน ไม่ มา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 มึงมา เออมึงมามึงมา มาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้มันเล่นลูกซองอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาเจอผมมา มันเล่นนักเกียรติก่อนนะ มันเล่นลูกซองเป่ามาออกมาออกมา ฟอง โอเคไม่เป็นไรทุกคน มันเล่นลูกซองขี้โกงว่ะผมไม่ชอบว่ะ เดี๋ยวอย่าถ้าเกิดของผมเปิดผมเล่นของตกผมไม่ปืนคืนมันแน่มันร้องแน่ มาเกม3มาเจอกูแน่ ไม่ลูกซองขี้โกงเว้ย ผมไม่สนอะหัวทุกเม็ดอะหัวทุกเม็ดอะแตกไปดิ 3-1อะ มาเลยเลย เฮ้ยมันออกมันเข้า safe ว่ะมันเข้า safe ว่ะ มันเล่นเข้า safe ว่ะ เริ่มเหลือ55แล้ว อ่ะเริ่มเหลือ50แล้ว มาดิ มามันจะแตกแล้วมา เอาดิเอาดิ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงโดนเฉย <laughs> กระสุนมันย้อย กระสุนมันย้อย ดูมันเล่นปืนอะไรดูดิมันเล่นลูกซองดูดิ <laughs> ที่ผมใส่กระสุนมันยังยิงผมเลย มันหัวร้อนแล้วทุกคน <laughs> อยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวขอพันยาก่อน เอ้ยขออันนี้ก่อน โอ้เน็ตปิงแป๊บนึงเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ยอย่าเข้า safe ดิ เฮ้ยดูดิมันเข้า safe อะทุกคนมันเล่นขี้โกง มันเล่นขี้โกงนะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมนะโอเค เซิร์ฟ DIAMONDZ มีเท่านี้นะครับผมเซิร์ฟแนวคล้ายๆแนว WarZ เลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ